รางวัลเลข 6 โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 518 254 518 254 เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 18254 18254 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 8254 8254 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 254 254 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 54 54 และเลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 4 หมายเลข 4 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข 6 ตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัล